สวัสดีครับ พบกันกับผมเช่นเดิม มิสเตอร์ทำนายฝัน หรืออาจารย์มุขเลขนิมิตนั่นเองครับ วันนี้ครับเราจะไปดูความฝันที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย ความฝันที่ใครๆก็ไม่อยากเจอ ความฝันที่ทำให้เราปวดหัวใจเหลือเกิน นั่นก็คือฝันว่าแฟนนอกใจนั่นเองครับ เป็นเรื่องเลยนะครับ คราวนี้ใครที่มีแฟนนอกใจ ใครที่โดนแฟนต้องทำร้ายหัวใจให้เจ็บปวดรวดร้าวแม้กระทั่งในความฝัน เราไปดูกันครับว่าแฟนนอกใจ ฝันเห็นแฟนนอกใจจะเป็นอย่างไร แฟนนอกใจแบบไหนบ้าง ผมตีมาให้หมดแล้วครับ
ทำนายฝัน คุณอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง การมีปัญหา ระวังปัญหาจากคนแปลกหน้า เรื่องของการงาน คุณยังต้องใช้ความสามารถในการติดต่อเจรจา ต้องอดทน และขยันเข้าไปสานสัมพันธ์ การงานอาจเกิดปัญหา แต่จะผ่านไปได้ เลขเด็ด สองเก้า สามศูนย์ สามหก ห้าสอง สี่หนึ่ง อันนี้ลองดูนะครับ ฝันว่าแฟนนอกใจมีคนอื่น ทำนายว่า นิสัยใจร้อนที่แก้ไม่หายของคุณ จะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น และตัวคุณเองระวังเรื่องการมีปากเสียงกับผู้อื่น อาจจะพบเคราะห์หนัก ความรักต้องระวังการฟังเรื่องของแฟนคุณจากคนอื่น อย่าลังเลหรือสงสัยในตัวแฟน มิเช่นนั้นคุณอาจจะมีปัญหาได้ เรื่องของการงานให้คุณระวังคำพูด อาจจะทะเลาะกับเพื่อน ลูกน้อง คนทำธุรกิจจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังคนลอกเลียนแบบงานของคุณนะครับ การลงทุนจะได้ไม่คุ้มเสีย ให้ระวังเข้าไว้ ตัวเลขที่ใช้ตีในการที่เราฝันว่าแฟนนอกใจ ได้แก่ สามหก สองสี่ สี่หก ห้าเก้า แปดห้าเก้า เก้าศูนย์เจ็ด ฝันว่าแฟนนอกใจบ่อยๆ ทำนายว่าหากฝันว่าแฟนนอกใจหลายครั้ง เตือนให้คุณระมัดระวังเวลาออกไปนอกบ้าน เพราะอาจเจออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่ไม่คาดคิด แต่อาจทำให้รู้สึกไม่ดีไปตลอดทั้งวันได้ เลขควรตีไว้นะครับ เจ็ดเก้า หนึ่งสี่ สามเจ็ด เก้าแปดหนึ่ง เจ็ดสามสอง หนึ่งหนึ่งแปด ฝันว่าแฟนนอกใจและร้องไห้หนักมาก ทำนายว่าระวังเคราะห์ร้ายที่เกิดจากคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน เป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังมาก ความรักคนมีคู่จะมีปากเสียงกันบ่อย เป็นเรื่องที่คุณไม่ลงรอยกันบ่อยมาก ระวังการกระทบกระทั่ง คนที่คบหากันมานาน ระวังเรื่องมือที่สาม หรือคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง การเงิน การงานไม่สู้ดีนัก ระวังเรื่องการใช้เงินให้มากนะครับ ฝันว่าแฟนนอกใจตอนเช้า ทำนายว่าเรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้น และเป็นความจริงในเวลาสามวัน หรือไม่เกินสิบห้าวัน
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฝันก็คือฝันนะครับ อย่าตกใจ อย่าด่วนสรุปมากเกินไป เรายังไม่บรรลุนะครับ ความฝันคือความฝันอาจจะไม่ใช่นิมิตที่เกิดขึ้นจริงนะครับ วันนี้ครับ เรื่องของแฟนนอกใจก็จบลงไปแล้ว ฝันคือฝันตื่นมาอย่าเพิ่งไปตีแฟนนะครับ วันนี้หมดเวลาลงเพียงแต่เท่านี้แล้ว อี พี หน้าจะเป็นการฝันถึงอะไร ไปรับชมรับฟังกันต่อ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามของผมข้างล่างนี้เลย ใครที่ยังไม่ติดตามผมกดได้เลยครับ มีเรื่องราวดีๆ เด็ดๆ โดนๆ และการทำนายฝันที่แม่นๆ เป๊ะๆ มาฝากท่านผู้ชมแน่นอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์มุข เลขนิมิต ใครอยากมีโชค อยากถูกหวย ย้ำครับ ใครอยากมีโชค อยากถูกหวย ฟังทางนี้ครับ ผมขอแนะนำเหรียญรวยทันใจ หน้าท้าวเวสสุวรรณ หลังองค์ราหู มีเหรียญลงยาตามสีประจำวันเกิด ผ่านพิธีปลุกเสกในคืนวันจันทรุปราคาที่ผ่านมา มีจำนวนจำกัดนะครับ บูชาเพียงเหรียญละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ย้ำนะครับ เหรียญรวยทันใจ เป็นเหรียญที่คนที่ชอบเสี่ยงโชค ต้องมีไว้บูชานะครับ ใครบูชาไปแล้วก็ขอให้ท่านเฮง ปัง ดัง ด้วย
เหรียญรวยทันใจหน้าท้าวเวสสุวรรณหลังองค์ราหูเหรียญประจำวันเกิดผ่านพิธีปลุกเสกกลางแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญจันทรุปราคาเต็มดวงที่ผ่านมาเหมาะกับผู้ที่เกิดในแต่ละวันว่ากันว่าผู้ใดได้บูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภเพิ่มอำนาจวาสนาเสริมการเงินร่ำรวยเงินทองค้าขายรุ่งเรืองป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจเราวิญญาณร้ายเกงกูไปไหนมาไหนไม่ตายโหงด้านหลังองค์ราหูอันเข้มขังท่านจะมีโชคมีลาภแบบรวยทันใจเดินทางปลอดภัยมีเทวดาคุ้มครองดวงชะตาให้บูชาแล้ววันนี้เหรียญรวยทันใจหน้าท้าวเวสสุวรรณหลังองค์ราหูเป็นเหรียญประจำวันเกิดบูชาองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิเศษสองเหรียญบูชาเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศสนใจสอบถามการบูชาเหรียญและการดูดวงได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง แปด สาม หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง แปด สาม หก หนึ่ง ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกดวงชะตาต้องมีเหรียญรวยทันใจ